เล่น Dead Rails เป็นภายใน1นาที สิ่งที่ต้องรู้ก่อนเล่นคือ และนี่คือที่เติมเชื้อเพลิง นี่คือที่บอกเวลา เวลา 9.00 น ฟ้าจะมืด แต่ฟ้าจะสว่างตอนเวลาประมาณ 5.00 น นิดๆ และนี่คือเกจวัดเชื้อเพลิง ถ้าเชื้อเพลิงหมด รถไฟก็ไม่สามารถวิ่งได้ และอีกเกจคือเกจวัดความเร็ว เมื่อเริ่มเกมมาก็หยิบแท่งทอง จะมีลูกศรสีเหลือง ระบุตำแหน่งของทองอยู่ หลังจากขายทองคำแล้วจะได้ 50 ดอลคุณจะได้รับคำแนะนำให้ไปซื้อถ่านหินราคา 20 ดอลและในช่วงเริ่มต้นเราสามารถไปหยิบหนังสือพิมพ์เพื่อมาเป็นเชื้อเพลิงได้อีกด้วย ในช่วงเริ่มต้นจะมี 2 วิธีหลักๆคือ 1. ซื้อถ่านหิน 3 ก้อน รอจนค่ำเพื่อให้ปืนที่กำแพงยิงพวกปีศาจให้เรา แล้วนำแวมไพร์มาขายที่จุดนี้ ส่วนพวกซอมบี้เราสามารถนำมาเป็นเชื้อเพลิงได้ วิธีนี้เราสามารถเดินทางไปยัง safe zone ได้แน่ๆ แต่ว่าเราจะเสียเวลามากๆ วิธีที่ 2 คือ ซื้อถ่าน1ก้อน ซื้อปืน1กระบอก แต่เราจะไม่สามารถเดินทางไปถึง safe zone ได้แน่ๆ แต่จะทำให้คุณไม่ต้องเสียเวลาหาเงินได้ตั้งแต่เนิ่นๆ โดยคำแนะนำคือห้ามปล้นเมืองเพราะจะมีซอมบี้ออกมาเยอะมาก โดยแนะนำให้ปล้นบ้านเดี่ยวเพราะว่าจะปลอดภัยมากกว่า และนำพวกซอมบี้สิ่งของที่เป็นขยะที่ไม่มีค่านำมาเป็นเชื้อเพลิง และแนะนำให้เก็บของพวกที่มีคุณค่าไว้เพื่อนำไปขายที่จุดนี้ และกำจัดพวกนอกกฎหมายนำมาขึ้นเงินที่จุดนี้